เนาะอ่ะไปเดี๋ยวขยับจังหวะกันไปจ้ะ ไปต่อเลยจ้า ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไป โรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันทนาที่เคยสบตา กันเป็นประจำ ลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ ต่ำ หากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจ หรือไม่ชื่นชมขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพรำบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันทนา ผมคนบ้านป่า ถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ ภาพถ่ายลายเส้นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้ง ได้หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนานนานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ อาคณาเหรอ อาคณาไม่ทำโรงงานทำบัญชี ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้ง ได้หรือเอา ไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชา มอบความศรัทธารักจนวายปราณ จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนายนานรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อ อาคณา ขอบคุณครับ แหม ได้กินอาหารแล้วหิวเหมือนกันนะ ทั้งนักร้องทั้งผู้จัดการก็ไม่ได้กินข้าวเลย แล้วน้องโบคือมันเบลอร์มากเมื่อกี้เดินมาแล้วคราวนี้รองเท้ามันหลุดเนี่ยรองเท้าหนูหลุดหนูก็เลยโบ โบ โบ โบมาใส่รองเท้า ไอโบเดินเลี้ยว ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เกือบไม่ได้เข้าแล้วไงวันเนี้ยเขาตรวจบัตรประชาชนยังไม่ได้เอามาวันเนี้ย ฮะ โบยังไม่สั่ง หนักไงโบอะโบจะบอกว่าเวลาไปข้างนอกอะไปต่างจังหวัดอะจะนอนไม่หลับก็เลยต้องสัก 1-2 กระป๋องจะหลับสบาย พออยู่ปทุมกลับมาปทุมบอกว่าวันนี้ฉันก็ต้องกินเหมือนกันโบบอกโบ เธอนอนที่นี่ประจำ เธอไม่จำเป็นต้องกินมันเป็นเรื้อรังไปแล้วไอ้โบอะ เหมือนกับแม่ตุ๊ก ฮะ เข้าเส้นเหรอต้องฉีดแล้วใช่ไหมต้องฉีดแล้วที่พูดอยู่นี่คือน้ำผลไม้ น้ำผลไม้น้ำผลไม้ น้ำผลไม้อย่าไปคิดไปเป็นอย่างอื่น บางทีมันบูดมันอะไรมันก็เป็นฟองมีอะไร นะ ใช่ เพราะว่าต้องประหยัดไงของบูดก็ต้องกิน กินทิ้งกินขว้างไม่ได้หรอกแต่เนี้ย